ตอนนี้ก็ ช่วยกันขัดนะครับช่วยกันขัด องค์ปู่นะครับองค์ปู่ดมแล้วระดมช่วยกันนะครับระดมช่วยกัน ดูนะครับ ภาพที่น่าประทับใจ ของเหล่าลูกศิษย์นะครับก็มีไอ้ปื้มอยู่ด้านบนนะครับไอ้ปื้ม แล้วก็ ตั้งบูนนะครับพรมประธานทรัพย์นะครับแล้วก็ลูกน้องนะครับ มาช่วยกันขัดให้เหลืองอลามนะครับขัดกระบองนะครับผม ดูนะครับแต่ละคนนะครับ ช่วยกัน อันนี้ ใครจะมาช่วยก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับคนละไม้คนละมือนะครับผมดูด้านหน้าแล้วกันครับ ดูความสวยสดงดงามนะ ช่วยกันครับต้องช่วยกัน สามัคคีกันนะ ทีมลูกศิษย์นะครับ นี่ดูแล้วกันครับ ผมองค์หน้าปู่นะครับยิ้มนะครับเป็นสีทองนะครับสีทอง ทีมงานขัดนะครับขัดอย่างเดียวเลยครับพรุ่งนี้อีก1 วันนะครับ ใครจะมาช่วยขัดก็ได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับถ้าใครมาช่วยขัดนะครับ นี่คืองานขัด ให้เหลืองอลามนะครับดูใบหน้านะครับ ต่างนะครับยอดบนเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมเป็นยักษ์ ช่วยกันแบกนะครับผม ดูนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ 24 กันยานี้ใครจะมาก็เรียนเชิญครับใครจะมาติดต่อก็มาติดต่อมาได้เลยนะ ได้หมดเลยใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพสี่กระตุกนะครับผมนะเสนามหาเสนามหายักษ์นะครับผมนะสี่เสนามหายักษ์นะครับตนละ50,000นะ ตนละ50,000ครับ ตนละ50,000ครับตนละ50,000นะ ตนละ50,000นะครับตนละ50,000นะสำหรับสี่เสนา มหาอมาตย์ยักษ์นะครับนะเจ้าภาพตนละ50,000 บาทนะครับเป็นงานปั้นของอาจารย์เสรีนะครับ ใครที่จะต้องการนะครับผมนะเป็นเจ้าภาพนะครับผมนะ สี่เสนามหาอมาตย์ยักษ์นะครับก็ อาจารย์เสรีว่าตนละ50,000 บาทครับในการปั้นสี่มุมนะครับสี่มุมนะใครจอง1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น 4 ต้นได้นะครับด้านบนเป็นราหูนะครับในซุ้มนี้นะครับเพราะตรงฐานยังไม่เสร็จนะครับฐานจะมีสี่เสนามหาอมาตย์ยักษ์อยู่นะครับผมนะใครที่อยากเป็นเจ้าภาพนะครับก็เรียนเชิญนะครับรวมกันได้ครับรวบรวมกันได้นะครับอันนี้ลุมครับลงแรงครับมาลุมกันนะครับมาลุมตุปูนะไอ้ปื้มนะอยู่ข้างบนเลยนะ ก็ช่วงนี้นะครับงานจริง24นะครับ ใครเข้ามาได้นะครับ สี่เสนามหาอมาตย์ยักษ์นะครับตนละ50,000 บาทนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพเชิญ ครับเชิญเลยนะครับผมนะก็สูงร่วม2 เมตรนะครับนะสูงนะครับ สี่เสนามหาอมาตย์ยักษ์นะครับเพราะว่าต้องดูปกปักรักษาเสานะครับนะฐานเนี่ยนะครับผมนะช่วยองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมไม่มีที่ไหนแล้วมีที่นี่ที่เดียวนะครับผม ใครเป็นเจ้าภาพก็เชิญนะครับตนละ50,000 บาทนะ สี่เสนามหาอมาตย์ยักษ์นะครับ ดูพระพักปู่แล้วกันนะครับ ไปตรงทางก่อนนะ <coughs> ดูช่วยกันแต่งนะครับ ช่วยกันขัดนะครับให้สายแววนะให้สวยงาม นะภาพที่สวยสดงดงามนะครับ ฝนไม่ตกครับฝนไม่ตกนะโชคดีนะครับฝนไม่ตก ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกโอเคครับผม